เอาก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแจกเซิร์ฟเบสบอลนะครับ ของอะไรอะ จำไม่ได้ครับ ไม่ต้องคิดมากครับเล่นเลยนะครับช่างมันครับ มาแรกครับ อาร์ อี จี ครับ Register นะครับ ลากคุณครับอยากเอาอะไรก็เอาไปครับ ใส่ไงก็ไม่รู้ครับ นี่ของผมใส่รหัสสาม บี ซี สี่ ซี ครับ นี่ครับ บ้าบ้าผิดแล้วผิดแล้วครับ อีเมลครับใส่มั่วๆไปครับข้างหน้าครับ นี่ครับ เอาไม่ได้แล้วครับ นี่นี่ใส่รหัสซ้ำครับโอ้โหไม่ได้ครับ มันก็สิครับผมไปทำอะไรอยู่เนี่ย บ้าบ้าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เออ นี่ครับ skin ผมครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับแค่มาแจกเฉยๆครับแค่มาแจกครับ แค่มาแจกครับแค่มาแจก ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ เออ